การสร้างยุคชาวศิวิไล BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เราสร้างด้วยตัวของเราเอง เพื่อตัวเราเอง เป็นที่พึ่งที่ระลึก ของตัวเราเอง โดย การรวบรวม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร จากการ พัฒนาปรับปรุง ธรรมทั้งหมดธรรมโลภโกรธหลง ให้เป็น BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ที่มีปกติของทานศีลสมาธิ ที่ได้ผลลัพธ์ เป็น BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรหน่วยใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา ชีวิตเป็นอย่างอยู่ที่ยังไม่ปกติ มีทานศีลสมาธิผิดปกติ ไม่รู้ว่าชีวิตเป็นอย่างอยู่ ไม่สุขไม่เจริญไม่สำเร็จชีวิต เกิดมาจาก เหตุ ของสิ่งใด ถูกครอบงำหลอกลวงจากธรรมโลภโกรธหลง ว่ามีทานศีลสมาธิ ที่ปกติ รอผลลัพธ์ ของทานศีลสมาธิที่ผิดปกติ ได้ผลลัพธ์ เป็นโลภโกรธหลง ชีวิตเป็นอย่างอยู่ไม่สุขไม่เจริญไม่สำเร็จชีวิต ยังทำ ทานศีลสมาธิผิดปกติ รอผลลัพธ์ เกิดเป็นโลภโกรธหลงเพิ่มมากขึ้น ชีวิตเป็นอย่างอยู่ไม่สุขไม่เจริญไม่รุ่งเรืองไม่สำเร็จ ชีวิตเป็นอย่างอยู่ โดยไม่รู้ว่า ทานศีลสมาธิผิดปกติ อยู่ในสภาวะหลับไหล ไม่เป็นตัวของตัวเอง ไม่รู้ความผิดปกติของตัวเอง ถูกธรรมโลภโกรธหลงสร้างเลี้ยงรักษาบังคับควบคุมสั่งการ ให้หลับไหลไปตาม กระแสธรรมโลภโกรธหลง ไม่รู้ว่า ทานศีลสมาธิผิดปกติ จึงเกิดผลลัพธ์ เป็นโลภโกรธหลงเพิ่มมากขึ้น ซึ่งผู้รู้ ท่านได้แนะนำ อาชีพ ห้าอย่าง ที่ทำให้เกิดธรรมโลภโกรธหลงมาก ซึ่งเป็นอาชีพ ที่เป็นทานศีลสมาธิที่ผิดปกติ ไม่เป็น ทานศีลสมาธิที่ปกติ เป็นทานศีลสมาธิของธรรมโลภโกรธหลง ที่สร้างองค์ประกอบ จัดรูปแบบสร้างเวลาของธรรมโลภโกรธหลง หลอกลวงให้อยู่ในทานศีลสมาธิ ที่เป็นรูปแบบของธรรมโลภโกรธหลง ชีวิตเป็นอย่างอยู่ไม่สุขไม่เจริญไม่รุ่งเรืองสำเร็จชีวิต จึงไม่ มั่นในทานศีลสมาธิ เพราะ ไม่ได้ผลลัพธ์ที่ทำให้ชีวิตเป็นอย่างอยู่สุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จชีวิตขึ้นมาได้ โดยไม่รู้ว่าทานศีลสมาธิ ที่ดำรงอยู่ เป็นของผิดปกติ ไม่ใช่ทานศีลสมาธิ ไม่ใช่ทาน ไม่ได้รักษาศีล ไม่เป็นสมาธิอยู่ใน BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ชีวิตเป็นอย่างอยู่อยู่ในกระแสธรรมโลภโกรธหลง ซึ่งเป็นกระแสของกิเลส ซึ่งอยู่ในวงจร ที่มี กิเลสไหลเวียนอยู่ในตัว เป็นกทมขอ อยู่ในวงจรของผู้ไม่รู้ไม่ตื่นไม่เบิกบาน ไม่รู้ ทางออก เพราะ ที่ทำโลภโกรธหลงสร้างเลี้ยงรักษาบังคับควบคุมสั่งการอยู่มานาน หลอกลวงไว้เป็นสภาวะปกติ ไม่ได้ตรวจสอบ ทานศีลสมาธิ ว่าผิดปกติ ซึ่งไม่ใช่ทานศีลสมาธิ เป็นของหลอกลวง อยู่ใน สังคมชุมชนหลอกลวง โดยเริ่ม จากการถูกหลอกลวง ภายในตัวเอง ขยายการหลอกลวงไปยังผู้อื่น หลอกลวงซึ่งกันและกัน ด้วยรูปแบบของการบังคับควบคุมสั่งการสร้างเลี้ยงรักษาของธรรมโลภโกรธหลง ที่ รับรู้ว่าของผิดปกติเป็นของปกติ ของปกติเป็นของผิดปกติ รับรู้ว่า ธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ซึ่งเป็นธรรมรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัย อโหสิกรรม ไม่สามารถ ที่จะ เป็นปกติให้กับชีวิตเป็นอย่างอยู่ เป็นธรรมที่ห่างไกล ไม่รู้ว่าเป็นธรรมรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ซึ่งเป็นธรรมที่อยู่กับตัวมาตลอด ซึ่งเป็นรูปแบบที่ธรรมโลภโกรธหลง ได้หลอกลวงไว้ ว่าธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นธรรมที่ห่างไกล เป็นธรรมที่ไม่คุ้นเคย ธรรมที่คุ้นเคยคือธรรมโลภโกรธหลง BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรที่ไหลเวียนอยู่ในตัว ในเส้นทางสายกลางจึงคับแคบ ลง ถูกยึดพื้นที่การเดินทางของกระแสธรรมโลภโกรธหลงเพิ่มมากขึ้น การบังคับให้ตื่น เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน จากBARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรจึงลดลง มีอาการกลัว กังวล กลัวธรรมโลภโกรธหลง ไม่ใช่การ เกรงกลัว ต่อบาป ไม่ใช่ความหมายของหิริโอตตัปปะ แต่เป็นความหมาย ไม่มีหิริไม่มีโอตตัปปะ รับธรรมโลภโกรธหลงไหลเวียนอยู่ในตัว ให้ชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นของธรรมโลภโกรธหลง ถูกหลอกลวงให้รับรู้ว่าธรรมโลภโกรธหลงมีอานุภาพมาก ถูกหลอกลวงให้ยอมรับให้ธรรมโลภโกรธหลงยึดพื้นที่ภายในตัว ยึดพื้นที่ ทุกท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร แม้มีกำลังของ ธรรมโลภโกรธหลง ที่น้อย กว่าBARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ถูกหลอกลวง จากธรรมโลภโกรธหลงให้ยอม ให้ธรรมโลภโกรธหลงบังคับควบคุมสั่งการ สร้างเลี้ยงรักษา ไม่หา ทาง หลุดพ้นจากธรรมโลภโกรธหลง ถูกหลอกลวงว่าไม่มีทางหลุดพ้นจากธรรมโลภโกรธหลง มีความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่น้อย จึงเป็นอาการของการรอผู้มาช่วย รอ ชีวิตเป็นยังอยู่ที่เจริญรุ่งเรือง โดยไม่สามารถที่จะทำขึ้นมาด้วยตัวเอง ยังมีกระแสธรรมBARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร บังคับให้ตื่น บังคับให้รับรู้ว่ามีผู้มีอานุภาพ จาก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร มาช่วย ให้หลุด จากธรรมโลภโกรธหลง แต่ยังไม่ถึง สภาวะของการ สร้างเส้นทาง ให้หลุดออกจากธรรมโลภโกรธหลงด้วยตัวเอง ซึ่งเป็นส่วนที่เป็นโอกาสให้กับ ท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่รับรู้ร่วมในวงจรหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร นำให้ ธรรมหยุด นิ่งเฉย หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อให้สามารถ พึ่งพาตัวเองได้ ให้เป็นที่พึ่งซึ่งกันและกันได้ ที่เป็นสภาวะปกติที่ทุกท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อยู่ได้ด้วยตัวเอง มีตัวเองที่เป็น BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ ท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เป็นของตัวเอง การแก้ไข ส่วนที่ยังไม่ได้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เราแก้ไขณตำแหน่ง ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ด้วยการนึกคิดรับรู้ จดจ่อณศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ซึ่งเป็นการรักษาตัวตนที่แท้จริงของเรา ที่ทำงานทำหน้าที่ดึงดูดบอกเกิดพัฒนาธรรมทั้งหมดเกิดเป็น เครื่องจักรพลังงานละเอียดธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นตัวตนที่แท้จริงของเรา ที่ทำงานหน้าที่อาชีพหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ทำ ดึงดูดบอกเกิด เกิดการไหลเวียนกระแสธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ครอบคลุมทุกส่วนทั้งละเอียดทั้งหยาบ ขยายขอบเขตพื้นที่ รวบรวมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ยึดพื้นที่ กว้างขวาง ให้ได้ทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ให้มีตัวตนเที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลายสุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จชีวิตเป็นอย่างอยู่ ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรตลอดไป